ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Rename เอฟ เอฟ อีกเช่นเคย ผมก็จะมาประกาศรับคนเข้าแคน X ทู ครับ ทัวร์ก็ไม่ยังไม่ตันนะ ถ้ามีคนอื่นเข้ามาอาจจะตัน ก็ประมาณนี้ มีแรงบอลอะไรไม่รู้ด้วย ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากเข้าก็ทักทักมานะครับ ทักแชทมา ทักเพจมา แคนก็จะมีเกียรติยศก็ประมาณเกียรติยศหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบสามนะ แค่เลเวลสองก็ประมาณนี้เลยนะโอเคประมาณนี้ ถ้าใครอยากเข้าก็ทักมาเลยนะครับ อายุสิบสอง สิบสามขึ้นไปอ่ะ ใครอยาก test ก็ทักมานะครับ คน test ก็จะมีเออทักมาเดี๋ยว test เองมาเตรียมบัตรตั้งห้องกันมาเองนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ อืม